สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะกับ Solar Tarot 11 นะคะ วันนี้จะให้ไพ่พันตานะคะ ช่วย random พลังงานนะคะที่มาพบกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ดึงสถานการณ์ออกมานะคะ สถานการณ์ที่ไพ่อยากจะบอกคุณ อยากจะแนะนำอยากจะเล่าเรื่อง สิ่งที่คุณสงสัยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ไพ่เนี่ยช่วยคลี่คลายนะคะ โอเค ขอพลังงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ช่วยดึงพลังงานนะคะ จากเพื่อนๆนะคะ ที่เข้าชมคลิปนี้นะคะว่าสถานการณ์ความรักใดๆนะคะ ที่ต้องการการแก้ไขอย่างเร่งด่วน สถานการณ์อะไรที่ความสงสัยนั้นสมควรจะได้รับความกระจ่างนะคะ ชึบ โอ้ คลำทางนะคะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เพราะว่าไพ่ไม่เคยโกหกจริงๆนะคะ หากคุณที่มาดูคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าไม่รู้จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ เป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ ไม่รู้จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หรือตรงไปข้างหน้าดีนะคะ เป็นอะไรที่คุณอาจจะกำลังคลำทางกับความสัมพันธ์นี้ หรือความสัมพันธ์ที่ต้องถามตัวเองอีหยังวะมาตลอดนะคะ คุณมาพบกับคลิปนี้ถูกต้องแล้ว อาจจะมีพลังงานของเลข9วันที่9หรือเดือน9หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีเลข9อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ Collaborate ค่ะ คุณต้องได้รับความร่วมมือนะคะ โอเคเลย Collaborate ความร่วมมือนะคะ ความสัมพันธ์นี้ต้องอาศัยความร่วมมือนะคะ ของคุณและเรารวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลช่วยกันนะคะ ให้คุณนะ ได้มองเห็นทางสว่างมาค่ะ โอ้ภัยธรรมชาตินะคะ เรามองว่านะ คุณกำลังคบหาอยู่กับคนที่เป็นคล้ายๆพายุ depression อะบางครั้งก็เงียบสงบ แต่ข้างในนั้นมันปะทุอยู่ข้างในค่ะ พร้อมที่จะกวาดล้างได้ตลอดเวลา อาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ไบโพล่าไหม สองขั้วนะคะ คล้ายๆแบบภัยธรรมชาติ คือคุณไม่สามารถที่จะไปกะเกณฑ์ control อารมณ์เขาได้เลย แบบประมาณ mood swing อะนะ อารมณ์แปรปรวน หรือการที่คุณคบหาดูใจอยู่กับบุคคลคนเนี้ยนะ ที่คุณมาถามถึงอะทำให้คุณรู้สึกว่า เด็กคนนี้ตาคนนี้มันเป็นอะไรนะคะทำให้คุณสับสนตลอด เหมือนชีวิตเจอกับภัยธรรมชาติทุกวันน่ะนะคะไพ่ใบต่อไป โอ้ Nightmare ฝันร้าย ช่วงนี้คุณนอนไม่หลับด้วยหรือเปล่านะคะ อาจจะมีภาวะที่นอนไม่หลับบางทีก็ตื่นกลางดึกนะคะอ๋อนะ มันจะเป็นอะไรที่บางทีก็ฝันร้ายถึงเขาไปเลย บางทีนอนหลับสนิทก็ดันไปฝันถึงอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วบางทีก็กลางดึกตื่นขึ้นมา ก็นอนไม่หลับอีกซะงั้นน่ะนะคะ เหมือนมีอะไรมากวนใจคุณ โอ้โอ้ไพ่ใบนี้ดับบำเรอสุขค่ะ เรามองว่าเป็นอะไรที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณมากกว่านะคะไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วนะ ก็ต้อง respect yourself นะคะ love yourself first นะคะ และไพ่ใต้สำรับค่ะ จินตนาการ คุณอาจจะกำลังคบอยู่กับคนที่เขามีความคิดแบบเพ้อฝัน คุณอาจจะเข้าไม่ถึงเขานะคะ คุณอาจจะกำลังรวบรวมหลักฐานนะคะ หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ที่จะเข้าใจกับบุคคลคนนี้นะคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าจากการมองภาพนะ ดูแล้วเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะไพ่ใบต่อไปหลักฐานค่ะ คุณต้องพยายามต่อไปนะจนกว่าเขาเนี่ยก็จะเข้าใจตัวเขาเอง เนี่ย คนคนนี้นะคะ เขามีความฝันเยอะนะคะ เขาจะดูเงียบๆไปบ้างบางที บางครั้งเขาก็ดูอารมณ์ดี บางครั้งเขาก็ดูเงียบหายไปลึกลับนะ มันเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ของตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ Love yourself นี่เห็นไหมคะไพ่บอกว่าให้คุณนะ รักตัวเองไปเลยนะคะ รักตัวเองไปเลย บางสิ่งบางอย่างที่เกินที่จะควบคุม คุณก็ต้องปล่อยไปนะคะ สุดมือสอยก็ต้องปล่อยไป อะไรที่เป็นของเราก็เป็นของเราอยู่นั่นแหละนะ ความช่วยเหลือ โอเคค่ะ มือจากสวรรค์ยื่นลงมาแล้วนะคะ <laughs> เราเชื่อว่าการที่คุณได้มาดูคลิปนี้นะคะ มันทำให้คุณเนี่ยไขข้อข้องใจทำให้คุณกระจ่างชัดแน่ๆแหละนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะ คุณนะคะจะได้ข้อความดีๆคำแนะนำดีๆนะคะ จากไพ่แน่นอน ถึงบางครั้งเนี่ย ผู้อ่านก็อาจจะพูดเร็วไปบ้างนะคะ บางทีลิ้นพันกันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันก็มีหลายประเด็นที่ทำให้เป็นแบบนี้เนาะ ทั้งแบบชีวิตประจำวันที่อาจจะไม่ได้พูดหนึ่งภาษาแบบนี้ทั้งหมดก็เลยสับสนไปนิดนึง มีความรวนนะคะ แต่ว่าข้อมูลไม่รวนนะ ข้อมูลเป๊ะนะคะ แม่นยำ แต่อาจจะเป็นที่การสื่อสารที่ยังสับสนกับภาษานิดๆหน่อยๆนะคะ และไปนี้เลย ลองมาจากความช่วยเหลือก็คือ marriage คุณนะคะและเขา โอ้ มีเลขนี่ขึ้นต้นด้วยเลข6ลงท้ายด้วย เอ้ย ขึ้นต้นด้วยเลข9ลงท้ายด้วยเลข6เป็นเลขที่กลับกัน แต่ในนั้นก็มีความ depression พอสมควรนะคะ ลงท้ายดีมากๆ คุณขาคนคนนี้นะ เขาเป็นคนอย่างนี้ล่ะ นะ ถ้าทำให้คุณสับสน ถ้าทำให้คุณคลำทางเกี่ยวกับเขาว่าคุณจะเอายังไง เขาไม่ใช่คนมีอะไรที่ซับซ้อนมากหรอกนะคะ นอกจาก ความเป็นผีบ้าในตัวของเขาเองนะคะ ไพ่ใบต่อไปค่ะ การดูแลเห็นไหมคะ คนคนนี้นะ โอ้โห มาด้วยคำมั่นสัญญาค่ะ โอ้โห โอ้ saving ประมาณว่าเริ่มต้นด้วยร้ายนะคะ ลงท้ายด้วยดีมากๆเลยนะคะ คุณกับเขามีโอกาสมากนะที่จะอยู่ด้วยกันยันแก่เฒ่าเลย เพราะอะไรนะคะ เพราะนี่ไง คุณอาจจะได้คำแนะนำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันใจฟู ฟังแล้วมันรู้สึกว่า อ๋อ คนคนนี้เขาเป็นอย่างนี้เอง ปล่อยมันไป ช่างมันเถอะ ค่ะ คนคนนี้นะคะ เขามี ความเป็นโลกส่วนตัวสูง คุณกำลังพบเจออยู่กับคนที่ introvert แต่เขาก็อาจจะไม่รู้ตัวเองก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ จริงๆก็ไม่เชิงว่าลึกลับหรอก แต่เขามีความฝันของเขาเยอะนะ เป็นคนที่มีจินตนาการเยอะ และบางสิ่งบางอย่างที่เขายังทำไม่ได้เนี่ย เขาก็อาจจะยังไม่อยากที่จะเปิดเผยมันออกมานะคะ ทำให้คุณอาจจะสงสัย ทำให้คุณสงสัยว่า เฮ้ย เธอมีความลับอะไรหรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะ แต่อยากบอกให้รู้เลยว่าคุณ คือคนที่เขา จะบอกคนที่เขารัก พูดได้เลยเพราะว่าเห็นไหม มีไพ่รูปหัวใจนะคะ มีไพ่คำมั่นสัญญา ไพ่ การช่วยกันเก็บเงินอยู่กันจนแก่จนเฒ่า คนคนนี้เขามีความรู้สึกที่ดีนะคะ แต่แค่ตัวเขาอะกำลังทำเหมือนกำลังทำตามความฝันของตัวเอง ในขณะที่เขาวิ่งไล่ความฝันของตัวเองอะไพ่ก็อยากบอกให้คุณอะ บำรุงบำเรอสุขให้กับตัวเองเต็มที่เลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องมาแบบ พยายามค้นหาว่าตัวเขาเป็นยังไงหรือปรับตัวเองให้เข้ากับเขา ไม่จำเป็น เพราะเขาก็กำลังหาตัวตนเส้นทางของเขาอยู่นะคะ และในขณะนั้นน่ะ ในขณะที่คุณกับเขาเนี่ยเส้นทางยังไม่มาบรรจบกันเนี่ยนะ เส้นทางมันเป็นคู่ขนานอยู่ ขณะที่เขาคลำทางเนี่ย เก็บกวาดเส้นทางของเขาให้มันสะอาด เพื่อจะเดินโล่งๆไป เส้นทางของคุณอะตอนนี้มันคลีนแล้วนะคะ แต่ที่มันยัง <coughs> รกๆอยู่เนี่ย เพราะว่าคุณเนี่ยไปกวาดเศษใบไม้จากเส้นทางของเขามาใส่เส้นทางของคุณ ซึ่งมันไม่ใช่ มันคนละเวกันนะคะ ตอนนี้ มองได้เลยนะว่าคุณกับเขานะ ในระยะนี้นะคะ ยังไม่ได้ คบหาหรือว่าอยู่ด้วยกันแบบ <coughs> 100% อ่ะ เพราะว่าถ้ายังมีคำว่าบำเรอสุขแล้วก็ love yourself อยู่นะคะ แล้วตัวเขาเนี่ยก็กำลังหาหนทางของตัวเองเนี่ย ตอนนี้พวกคุณน่ะ อยู่ในเส้นทางที่ เขาเรียกว่าเป็นเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่หนึ่ง คุณเนี่ยเจอเส้นทางของคุณแล้วนะ คนที่มาชมคลิปนี้ ตัวคุณเนี่ยเจอแล้ว อาจจะตื่นแล้วเป็นพลังงานของ feminine ที่ สามารถตื่นรู้แล้วก็เข้าใจตัวเอง รักตัวเองได้ก่อน ส่วนเขาเนี่ยตอนนี้เป็นพลังงานของ masculine นะคะ อาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่ เนี่ย Dark Night of the Soul นะ ตัวเขานะ นี่เรามองว่าเป็นสถานการณ์ที่ตัวเขาก็ต้องเผชิญเหมือนกัน ไม่ใช่แค่คุณหรอกนะ คุณอาจจะเผชิญ เป็น <coughs> สภาวะอารมณ์จากเขานะคะ แล้วก็คิดถึงเขาจนนอนไม่หลับบ้าง แต่คุณรู้ไหมว่าคนคนนี้เขาก็กำลังคลำทางนะคะ หาจุดยืนของเขาเองเหมือนกันว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาต้องการที่สุดคืออะไร บางทีคุณรู้ไหมว่าการได้มาพบกับคุณอ่ะ มันทำให้เขาอ่ะอยากที่จะ big cleaning ถนนเส้นนี้ของเขาเลยนะทั้งในชีวิตเขาต่อไปอะค่ะ ทั้งๆที่คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ของเขาโดยจินตนาการเป็นเด็กนะคะ เนี่ยค่ะ แบบเล่นตุ๊กตา T-Rex อยู่กับบ้านแล้วก็นั่งฝันกลางวันเพ้อ daydream เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ไปเรื่อยๆของเขา อันนี้เราอ่านตามไพ่เลยนะ แต่คุณน่ะ การที่มีคุณกลับเข้ามา มันทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะรวบรวมข้อมูล จะทำชีวิตที่ดีขึ้น สรรหาอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นมานะทีเนี้ย คุณก็ปล่อยจอยไปเลย เพราะว่าอะไรคะ ถ้าคน ตอนนี้นะคะ เขาก็ต้องเหมือนกับสู้กับตัวเองอย่างหนักเลยอะนะคะ มองว่าเขา อาจจะทำให้คุณคิดว่าคุณเนี่ยอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว แต่ ด้วยพลังงาน self love ของคุณเนี่ย เรามองว่าคุณนะที่มาชมคลิปนี้นะคะ เป็นคนที่รักตัวเองมากพอ มากๆเลยแหละนะคะ จริงๆไพ่อาจจะไม่ได้ออกมา guideline คุณก็ได้ คุณอาจจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ คุณอาจจะดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะรักตัวเองมากๆอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะมีความฝันอะไรมากมายเกี่ยวกับอนาคตของคุณกับเขา เรามองว่าให้แยกใบที่เป็นใบแบบ ที่ดีงามนะคะ กับใบที่ยังสับสนน่ะ มีพลังงานหนึ่งเนี่ยที่ตื่นแล้ว เรามองรู้เลยนะ พลังงานที่ตื่นแล้ว เติบโตแล้วนะคะ รักตัวเองเป็นแล้ว และอีกหนึ่งพลังงานกำลังตามมาติดๆนะคะ แต่ต้องดึงเขาออกมาจากความฝันก่อน นะ บางทีเนี่ย คนคนนี้ เขามีความคาดหวังไปมากเลยกับความสัมพันธ์เนี้ยนะ บางทีนอนไม่หลับ นะ กลางคืนไม่นอน พอกลางวันเนี่ยจะฝัน เห็นไหมคะ กลางวันเนี่ย daydream แต่กลางคืนเนี่ย nightmare เลย เอ๊ยยังไงนะคนคนนี้ นะคะ ทีเนี้ย น่าจะเป็นช่วงเวลาของการ separation กัน คุณกับเขาอะนะ ต้องพูดอย่างนี้แหละ เพราะว่า สถานการณ์แบบนี้ชัวร์เลย เป็นสถานการณ์ที่คู่รัก พลัดพรากแยกจากเพื่อได้เติบโต แล้วคุณมีการตื่นรู้แล้ว ส่วนใหญ่นะพลังงานที่ตื่น feminine ที่ตื่นก่อนอะ masculine เนี่ยจะตกอยู่ในสภาพนี้แหละ Dark Night of the Soul ตัวเขาก็จะเอาแล้ว เริ่มต้องเข้าเส้นทางแล้ว ถ้าเขาไม่เข้าจักรวาลก็จะทุบเขาจนเข้ามานั่นแหละนะคะ มา เรามาดูต่อเลยว่าขอข้อความจากเขาก่อนดีกว่า ขอ special message จากเขาหน่อยนะว่า คนที่อยากจะบอกกับคุณนะเขามีอะไรอยากจะพูดนะคะ คนที่ย้อนแย้ง คนที่ จะเอายังไงกับชีวิตดีตอนนี้ <laughs> คนที่คุณรู้สึกว่าคุณตอนนี้ไม่เข้าใจเขาเลยนะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ โอ้ อะไรกัน ขอให้เธอเจอคนแบบเธอ โอ้ ฮะ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของคุณของเธอได้ไหม เรารู้แล้ว เนี่ยมันหมายความว่าอะไร มันเป็น deep meaning ที่ซ่อนอยู่ในไพ่ค่ะ ถ้าคุณเจอคนแบบคุณ นั่นคือ twin flame ไหม มันเหมือน mirror อะนะ เขาบอกว่า เขาอวยพรให้ตัวเขาเองหรือเปล่านะ ขอให้เขาเจอคุณเร็วๆประมาณนี้ เพราะคุณกับเขาอะ เหมือนกระจกที่สะท้อนกันแหละนะ ถ้าไม่มีไพ่ใบนี้ออกมาเราก็อาจจะอ่านมุมอื่น เขาบอกว่าขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมนะคะ You are my everything ค่ะ เธอคือทุกอย่าง เธอคือทุกสิ่งนะคะ เธอคือคนในฝัน You are my pretty star คนคนนี้นี่เขาช่าง กลับมาได้หรือเปล่านะคะ เขาถามคุณนะ come back to me เห็นไหม แปลว่าคุณ separation กัน เคยเจอกันแล้วอะแล้วเป็นอะไรที่ต้องแยกจากใช่ไหมคะ คุณบอก no way คุณหรือว่าจักรวาลบอก หมายความว่าถ้า คนคนนั้นของคุณอะพลังงานยังเป็นผีบ้าอยู่นะ จักรวาลบอกเลยว่า no way ฝันต่อไป จักรวาลเก็บคุณไว้ในฝันนะ เขาถึงได้บอกไงว่านี่ไง คนในฝัน มาค่ะ พลังงานนี้ คลิปนี้ต้องสนุกมากแน่ๆเลยนะคะ บางครั้ง ผู้อ่านพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องบ้างวกวนๆบ้างก็ต้องขออภัยนะ เพราะ บางครั้งไพ่มันก็ทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรเซอร์ไพรส์มากจริงๆอ่ะ มันจึกนะ คุณเข้าใจป่ะคนอ่านไพ่แล้วบางทีเห็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันเป็นความมหัศจรรย์เหมือนกันนะ บางทีคนอ่านก็ยังรู้สึกว่า ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องยอมรับในความมหัศจรรย์ของไพ่เลยนะ ไพ่ไม่เคยโกหกจริงๆนะ เพราะบางทีเราดูดวงไปอ่ะ บางทีคนที่มาดูดวงใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้บอกหมดทุกอย่างเนาะ เพราะเราก็รู้ว่าบางทีบางคนเขาก็ไม่ได้ที่อยากจะเล่าอะไรให้ฟัง เราก็เลยตั้ง การดูดวงว่าคุณมาดูดวงส่วนตัวกับเราได้ถ้าเป็น full option คุณไม่ต้องถามอะไรเลยเพราะว่าบางทีอ่ะคนที่มาดูเขาก็ไม่ได้พูดความจริงทุกอย่างใช่ไหมคะแต่อย่างหนึ่งที่เป็นความจริงแน่ๆเลยนะคะก็คือการเปิดไพ่นี่แหละไพ่ไม่เคยโกหกเลยบางทีคุณจะบอกว่าไม่จริงไม่จริงทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าที่ไพ่เปิดมามันจริงนะ คนที่เปิดไพ่ทีเนี้ยต้องยอมรับให้ได้ เราก็เป็น คนที่เปิดไพ่นะคะเป็นคนรับสารจากจักรวาลมาอ่านไพ่ให้คุณฟังเนี่ยเราก็ต้องพูดความจริงมันจะพูดเฉยๆออกไปนอกเหนือจากไพ่ไม่ได้อะนะคะเราก็เลยต้องบอกว่าเอ๊ะเราคง ยังไงก็ต้องเชื่อที่จักรวาลส่งมาเชื่อที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วไพ่ไม่โกหกจริงๆนะคะ โอเคมาดูสถานการณ์ต่อไปนะคะว่าคนคนนั้นนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะเขาออกมาสู่โลกแห่งความจริงหรือยังเนาะโอเคมาเลย10เหรียญ ติ๊งติ๊งติ๊ง10เหรียญ เป็นพลังงานของใครคะนะคะ10เหรียญ ชาวธาตุดินมาก่อนเลยเปิดมาเลยมีคนอยากที่จะลงหลักปักฐานด้วยนะคะมีใครคนหนึ่งมองคุณว่า คุณน่ะช่างสมบูรณ์แบบเหลือเกิน perfect จริงๆนะคะเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชาย10เหรียญ เต็มพร้อมที่สุดแล้ว โอ้ The Empress ค่ะอุ้ยทำไมรู้สึกว่าพลังงานดีๆมากๆเลยนะคะ เขามองว่าคุณน่ะ เหมาะสมและ ที่จะเดินเคียงข้างเขา คู่ควรแล้วที่จะเป็นแม่ของลูกเขาถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะ คุณก็คู่ควรแล้วแหละนะคะที่เขาเนี่ยจะฝากชีวิตไปด้วยนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมมากๆเลยอ่ะคุณมีจิตวิญญาณที่เหมือนแม่เลยอ่ะ <laughs> อาจจะไม่ใช่เป็นแม่ของเขานะแต่คนเป็นแม่สิ่งที่ต้องมีนะคะคือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ถูกไหมคะ เนี่ย เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตแบบมีอิทธิบาทสี่ เอาล่ะ เริ่มเข้าทางนี้แล้ว <laughs> แต่จริงนะ The Empress นะคะ The Empress เนี่ย คุณต้องดูพลังงานของความเป็นแม่เลยแหละ แค่ประโยคเดียวอธิบายง่ายๆสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆเลยอะ่ะก็คือเป็นคนที่มีความรักแบบไร้เงื่อนไข เขาดื้อใช่ไหมเขา อารมณ์เป็นผีบ้าแปรปรวนใช่ไหม แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะเหมือนพลังงานของแม่ไงนะไม่เคยขาดตกบกพร่องนะถึงคุณจะหายไปบ้างเวลาที่เขาหายไปโอเคคุณก็ไปอยู่ในส่วนของคุณแต่คุณไม่ได้ทำอะไรที่ เป็นพิษเป็นภัยต่อความสัมพันธ์นี้เลย ยังมีความรักให้ยังมีความห่วงหาอาทรนะคะ ทีเนี้ย แต่สิ่งที่ เขาสัมผัสได้เลยจริงๆว่า คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมเหมาะแก่ตำแหน่งศรีภรรยาหรือสามีเนี่ย คือคุณอะ ไม่ได้ยอมเกินไปอะนะ คุณมีพลังงานความเป็นแม่ที่อ่อนโยนอบอุ่น แต่คุณไม่ได้ทำตัวเป็นแม่เขา เรามองว่าคุณอะ อยู่ในที่ของตัวเอง มันมีอะไรที่บอกอย่างหนึ่งนะคะว่า ถ้าเขาหายไป คุณก็อาจจะถามอยู่สักวันสองวัน แต่ถ้ายังไม่ตอบยังไม่พูด คุณก็ เข้าไปใช้ชีวิตของคุณเหมือนกัน ก็คือว่ากลับเข้ามาในชีวิตของตัวเองนะคะ ถอยมาอยู่ในโซนของคุณ ซึ่งนั่นแหละ มันทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่ได้จะไป บงการชีวิตเขา ถ้าเขาอยากมี safe zone ถ้าคุณถามแล้วเขายังไม่ตอบ คุณก็ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตที่เขา ของตัวเองอะคุณเข้าใจเขาอะคุณเข้าใจในความ introvert นะคะแนวติดแตกของเขาอะนะเขาเลยมองว่าเนี่ย ถ้าขึ้นมา10เหรียญกับ The Empress นะคะ ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณอะ คือ เขาคิดว่าคุณเป็นคู่ชีวิตเขาแล้วแหละนะ เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นคู่ชีวิต เป็นคนรัก เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง เหมือนที่ไพ่เมื่อกี้เปิดออกมา you are everything นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมและคู่ควรมากๆเลยนะ เป็นพลังงานเฟมินีนที่ มีความยืดหยุ่น เหมือนแบบ ไม่ได้เป็นผู้หญิงจ๋าเกินไปอะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แข็งกระด้างเกินไป เพราะคำว่า10เหรียญเนี่ยคือความมั่นคง ความหนักแน่น แล้วแบบ คุณได้มาทั้ง Empress และ10เหรียญ แค่2ใบนี้ก็อธิบายได้เป็น มีแต่ข้อดี ทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบพร้อม ตอนนี้คุณพร้อมมาก โอ้โห Six of Cup คุณขา คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ หากคุณห่างกันนะคะ เกิน6เดือน 10 เดือนแล้วนะคะ <coughs> คุณรอได้เลยนะคะ หรืออาจจะเป็น6อาทิตย์เนาะ 10 อาทิตย์นะคะ แต่มองว่าคนที่ได้มาดูคลิปนี้นะคะ Very soon มากๆ คนเก่าของคุณ คนในอดีตของคุณ คนรักเก่าในอดีตของคุณนะคะ ถึงเวลาที่เขาจะต้องหวนกลับมาแล้วนะคะ เพราะพลังงานคุณเต็มพร้อมมากๆนะคะ คุณมีเลขอะไรที่มันเกี่ยวกับเลข10 เลข5 เลข6บ้างไหม 1 5 6 อะไรก็แล้วแต่นะคะ ใน ดวงเกิดในเลข ที่ใช้เป็นชีวิตประจำวันของคุณอะนะ บอกได้เลยว่าถึงเวลาแล้วนะคะ พลังงานของคุณเต็มที่แล้วนะเนี่ยนะคะ เต็มประหลอดแล้ว จักรวาลเปิดทางให้แล้วค่ะคนคนนี้ เขาจะเข้ามายื่นถ้วยให้คุณเขารักคุณเต็มหัวใจนะคะไม่มีช้อยไม่มีตัวเลือกอื่นใดๆนะคะเพราะเป็นคนที่ เชื่อมโยงกันมาแล้ว10เหรียญ The Empress 6ถ้วยและ Page of Cup เขาจะยอมคุณในขณะที่พลังงานของคุณเป็น The Empress นะคะตอนนี้นะ อีโก้ของเขาเนี่ยลดลงมาแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะคะจากคนที่แบบ ไม่ยอมคนไม่ยอมใครไม่ยอมคุณด้วย ตอนนี้ ยอมหมดอะไรก็ยอมเธอนะคะต้องขอยืมประโยคนี้ขึ้นมาพูดเลยนะ เขาอยากที่จะกลับมาขอความรักจากคุณค่ะคนในอดีตของคุณนะ จะเรียกว่าคนคุยเก่า ดีกว่าเพราะว่าไม่มีไพ่คู่รักขึ้นมาเปิดก่อนนะทีเนี้ยอาจจะเป็นคนคุยเก่าคนที่คุณคุ้นเคยนะคะคนในอดีตชาติก็ได้นะวนกลับมาค่ะคุณไม่มีแฟนเก่าค่ะคุณไม่มีคนคุยเก่าๆอ่ะนะคะ จะมีใครคนหนึ่งเดินทางกลับเข้ามาค่ะนะไม่ว่าจะเป็นจากอดีตในชาตินี้หรือชาติไหนเนี่ย คุณ จะได้พบเจอกับเขาแน่นอน มาเลยค่ะเขาจะมาเป็น10ถ้วยให้คุณนะคะพลังงาน9ถ้วยบวกตัวเขาอีก1ถ้วย ว้าว ปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะของหลายๆลัคนาราศีนะกับเรื่องความรักนะคะเพราะว่าดวงดาวใหญ่ๆย้ายเยอะมากๆนะคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันนะคะคนคนนี้จะเข้ามาเป็น ส่วนที่ขาดหายของคุณคนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คุณนะคะคิดว่ายังขาดหายไปคุณมีพลังงาน10เหรียญเต็มที่เลยเขามีพลังงาน9ถ้วยและ1ถ้วยมอบให้คุณเต็มพร้อมนั่นก็คือ10ถ้วย10เหรียญ ต่างคนต่างมาเติมเต็มให้กันตัวเขาเนี่ยมีพลังงาน9ถ้วย เพราะเขายังตามหาถ้วยนี้อยู่นะถ้วยหนึ่งแล้ว พลังงานไพ่ใบนี้นะคะยื่นมาทางคุณเห็นไหมยื่นมาทางไพ่ที่กลับมาหาคุณในอดีตแล้ว สะท้อนกลับมายังคุณนะคะ เอาเป็นว่าคุณทั้งคู่เนี่ย เป็นคนที่มาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของกันและกัน โอ้โห คลิปนี้เนี่ย เป็นพลังงานของ ใครรับไปดีๆรับไปซะเลยนะคะ <laughs> ใครที่มีความรู้สึกว่า ช่วงเนี้ย อาจจะรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นหลับสบายมากขึ้นคิดถึงเขาแต่ก็ไม่ได้ทรมานเท่าเดิมแล้วนะลองพิมพ์มาเล่าให้ฟังใต้คอมเมนต์ได้เพราะอาการแบบนี้นี่แหละเป็นอาการของคนที่กำลังจะได้รียูเนียนนะคะอันเนี้ย เป็น เหมือนกับปีเนี้ย นะหลายคู่เลยนะที่จะได้เริ่มต้นกันนะคะมาเลยคนคนนี้นะ ที่ผ่านมานะคะ เขาก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะ เป็นปัญหาเรื่องการเงินนะ ที่ทำให้คุณต้อง separation จากกันไป อาจจะมีอะไรที่เขาเนี่ยยังอยากที่จะทำมากกว่านี้ อย่างเช่น อยากจะเก็บเงินให้มากกว่านี้ อยากจะสร้างบ้าน ซื้อบ้าน ซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความรู้สึกที่ ต้องมี เงินเยอะๆ ต้องมีทรัพย์สินเพิ่มเติม โอ้ว้าวราศีสิงห์หรือเปล่าคะ คุณกำลังดีลอยู่กับคน ราศีสิงห์ไหมนะคะ ตัวคุณเองเกิดวันศุกร์ไหมนะคะ มีธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำด้วยนะคะ ดินน้ำนะคะ ที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะอะไร มันเป็น Strength ขึ้นมา คุณนั่นแหละ คือแรงบันดาลใจให้เขาอะ ปรับเปลี่ยน ความคิดวิถีชีวิต แล้วก็ เป้าหมายในอนาคต คุณเป็นคนที่ ดูแลเขา ดุเขา อ้อนเขา คุณเป็นเหมือน บางครั้งคุณก็เป็นเหมือนแฟน บางครั้งคุณก็เป็นเด็กดื้อ บางครั้งคุณก็ดุเขาเหมือนพี่สาว บางครั้งคุณก็สอนเขาเหมือนเป็นครู คุณเป็นคนที่ เขาไม่อาจที่จะสูญเสียไปได้ เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างนะคะ เรามั่นใจว่าคำคำนี้เขาต้องเคยพูดกับคุณ ว่ามีคุณแล้วเหมือนเขามีทุกสิ่งนะคะ เขาไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะนะ ราชินี รูปหัวสิงโต มาตกใต้ กับ The Empress พลังงานคุณแบบว่า มันแบบสะเทือนมากนะคะ อลังการมากจริงๆ โอ้โห สองถ้วยมาในตำแหน่ง Six of Cup ค่ะ คุณรู้สึกถึงเขาบ้างไหม ช่วงที่ผ่านมา ช่วงดวงดาวย้าย คุณฝันถึงเขาไหม คุณมีภาพ อะไรวิ่งวนในหัวตอนหลับไหม ช่วงนี้คุณฝันถึงคนเก่าๆบ้างไหมนะคะ หรือเป็นคนที่คุณมองเห็นหน้าไม่ชัด แต่ จิตสำนึกคุณมันบอกว่าเป็นเขาน่ะ นะคะ <coughs> เราบอกได้เลยนะคะว่า นี่เป็น perfect timing คุณและเขาเป็นคู่กันมาค่ะ ชาติภพนี้ก็ยังเป็นคู่กันอีกนะ มันเป็นพลังงานที่เรารู้สึกแบบ ใจฟูมากๆเลยนะคะ เราขอยินดีด้วยมากๆกับคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ กับคนที่คุณ separation ห่างกันไป คนที่คุณรอคอยเขามานานแสนนานแล้วนี่ค่ะ โอ้โห ไพ่แบบดีมากๆ นี่เราขอแนะนำให้ไปดูคลิปของเมื่อวานด้วยนะคะ ที่หัวข้อว่าคุณกับเขาจบกันจริงๆแล้วหรือยังอะ คลิปนั้นก็ คือเอาเป็นว่าผู้อ่านอะพูดสับสนผิดๆถูกๆนะคะ เพราะว่าไพ่มันแบบว่า มันสวีทมาก มันแบบทำให้อ่านแล้วโอ้ พลังงานดีๆนะคะ โอเคมาต่อมา สองถ้วย สี่ไม้เท้า เด็กถ้วยนะคะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดเลย ไม่ช้าไม่นานนี้แล้วนะคะ คุณเตรียมตัวไว้ได้เลยนะคะ ไม่เกินเดือนพฤษภา นะคะ จะมีงานมงคลสมรสเกิดขึ้นนะ ในกรณีที่ดูคุณต้องดูช่วงอายุของคุณด้วยนะถ้าเป็นน้องๆเป็นที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะ ก็สถานะเนี่ยมันจะ up level ขึ้นไปนะ จากคนคุยกลายเป็นแฟนแบบนี้นะคะ แต่รับรองว่าความสัมพันธ์นี้ จะมีการเลื่อนขั้นไปอีก step หนึ่งแน่นอนนะคะ หากคนที่ดูใจกันมานานแล้ว separation ห่างหายกันไป จะได้กลับมาเนี่ยภายในกุมภาพันธ์นี้แหละเพราะว่ามันขึ้น2ถ้วย4ไม้เท้า นะ คุณต้องดูบริบท ขั้นตอนของความรักคุณด้วยนะ คนคนนี้จะมาพูดเรื่องอนาคตกับคุณเลยนะ คนคนนี้เขาต้องการที่จะสร้างครอบครัวลงหลักปักฐาน เขาหยุดแล้วค่ะ หยุดที่คุณแล้ว นี่นะ คนคนนี้นะคะที่ผ่านมานะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ยึดติดอยู่กับอะไร ใช้ชีวิตโสดๆอย่างมีความสุข พลังงาน9ถ้วยเป็นพลังงานของ LGBTQ+ ได้ด้วยนะคะ พลังงานเพศเดียวกันได้นะ คนเราอะนะคะ มีพลังงานทั้งหยินและหยางอยู่ในตัวเอง ไม่เกี่ยวว่าจะอยู่ในเพศสภาพใดนะคะ มันอยู่ที่จิตของเรานะ ใจของเรา บางคนตัวเป็นชายแต่ใจแบบใจตุ๊ดเลยก็มี อันนี้ขอโทษไม่ได้บูลลี่ แต่พูดให้ฟังว่า บางคนเป็นผู้หญิงก็จริง แต่มีจิตใจเข้มแข็งยิ่งกว่าผู้ชายหลายๆคนซะอีก อ้าว ก็ต้องพูดแบบนี้ บางคนเป็นผู้ชายทั้งแท่งตัวใหญ่ๆ แต่ขี้ขลาดก็มี ไม่กล้าสารภาพรัก แค่จะพูดความจริงกับคนที่รักยังไม่กล้าเลย อย่างนั้นอ่ะ มันก็มีพลังงานเฟมินีนเยอะข้างในนั้นน่ะนะคะ โอเค คนคนนี้หยุดแล้วค่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะ หยุดแล้ว หยุดตรงนี้ที่เธอ ที่คุณไม่ไปไกลแล้วใจ ต้องอ่านแบบนี้แหละ สี่ไม้เท้าสี่ถ้วยอ่ะ ไม่มองใครแล้วค่ะ เขาไม่มีหน้าจะไปมอง